เมึงเธอะตะก,ก้าจ้ากดน้ำพิกในตะก,ก้าด้วยจ้าทุกคนช่วยฉันซื้อน้ำพิกด้วยจา้าอันนี้ช่องจริงปะครับมันจะไม่จริงได้ยังไงกูนั่งแหกปากด่าอยู่เนี่ยกูนั่งไล้สดอยู่มึงจะบอกว่าปลอมอีกเหรอ ตะก,ก้าสี่กระปุกมีค้ารสชาติไหมคอาจารย์อยากสั่งค้าสี่มีสิค้าสีม่มีไม่ใช่เหรอมีไปดูสิกดตะก,ก้าสี่กระปุกก็นนะปากตะก,ก้าด้วยอาจารย์ก็ปักอยู่นี่ไงหมดหรอ ไม่หมดนี่ก็มีเนี่ยจะใส่อารมณ์ทำไมเรื่องของกูจะไม่ใช่เรื่องของเมืองไม่ต้องสารแน่แบบคาหมดแล้วค่ะไม่หมดโอ้ยอยู่ในตะก,ก้า อยากได้แบบตะก,ก้าสี่อยากได้ตะก,ก้าสี่กระปุกมึงก็ไปกดในตะก,ก้าสี่กระปุกสิมันก็มีอยู่นะน,น้าตะก,ก้าไม่ขึ้นถ้าตะก,ก้าไม่ขึ้นเป็นปัญหาที่มึงล้วแสดงว่ามึงอะสั่งบ,บ่อยๆแล้วมึงยกเลิกสินค้าบ่อยตะก,ก้าเลยไม่ขึ้นกับมึงเนี่ยกับสองคือมึงอยู่ตะก,ก้าไอ้ยมึงอยู่ตาประเทศ อยากได้ตะกร้าสองกระปุกกูมีตะกร้าสามกระปุกจะสั่งสองกูมีตะกร้าสี่กระปุกจะเอาห้ามีแค่ไหนซื้อแค่นั้นปัญหาเยอะเรื่องเยอะเหลือเกินมีนั่นเจ้านี่มีนี่เจ้านั่นกูไม่ต้องมีเป็นร้อยตะกร้าพวกมึงเลยเหรอเดี๋ยวกูจาตะกร้าช้างมาให้มึงแดกเดี๋ยวก่อน กูเห็นมีคนไปยืนถือตะก้าอะไรสักอย่างก,กูเลื่อนทิกตอกดูแล้วมีคนสั่งตะก้าเข้ามาล่าตะก้าให้ช้างแดดเดี๋ยวกูจะทำกับเมืองบ้างอยากได้กี่ตะก้าบอกกูเดี๋ยวกูยัดใส่ปากเมืองวุ่อากาศร้อนว่ะมีค่าส่งด้วยเหรอ <c oughs> มีสิจ้า กูให้มึงเลือกกูขายมึงกระปุกละ250บวกค่าส่งกับกูขายมึง3ามกระปุกสี่ร้อยฟรีส่งมึงเลือกเอาจะกินอะไรเลือก2 5 0 3ากระปุกจ่ายค่าส่งเองกับกูขายมึง4ี่รแต่กูส่งให้เลือกเอาฟรีส่งเอาอะไรเลือก ผิดหวังมากเลยมีค่าส่งผิดหวังว่ะโอ้ยชีวิตผิดหวังง่ายเนาะไปตายซะปะกูแนะนำอย่าอยู่เลยผิดหวังที่มีค่าส่งเนี่ยอย่ามีชีวิตอยู่ต่อไปเลยก็อยู่ชีวิตมึงอยู่ยากแล้วผิดหวังปหมดทุกเรื่องแม้กระทั่งมีค่าส่งยังผิดหวังได้เนี่ยโอ้โหอ่อนไหวอ่อนแออ่อนปกเปียกอ่อนดอยเหลือเกิน เออที่สุดของการปฏิบัติคือเห็นว่าขันห้าไม่ใช่เราใช่ไหมใช่พระที่เราห้อยเวลาโดนยิงที่ยิงไม่ออกเป็นเพราะพระหรือพระดวงกูไม่เคยเห็นยิงไม่ออกกูเห็นยิงออกทุกคนนะ่ะมึงลองดูสิไปศาจังหวัดชายแดนภาคใต้มึงใส่ผ้าดีแค่ไหนกูก็เห็นมึงตายกับมาทุกคนนะ่ะมีแต่เฉพาะคนที่รอดนะ่ะ ที่ไม่ตายก็เพราะถ้ามันรอดมันก็ไม่ตายไงถ้ามันตายแสดงจแล้มัไม่รอดไม่เกี่ยวกับพระแต่แดดน้ำพีกูเนี่ยรอดแน่รอดจากความหิวซื้อไปแดกซะ อาจารย์การอยากกินนี่ถือว่าเป็นตันหาไหมก็ใช่ถ้าอยากกินด้วยความบริเลอร่อยมีแบบหนึ่งกระปุกไหมไม่มีมีแบบสามกระปุกไม่ต้องชิมซื้อไปแดกเลยอร่อยเชื่อกูไม่ผิดหวงังไม่ต้องชิมแดกเลย ข้างลงเปนสามบุรีลำไลฟ์สดไหมคะไลฟ์สดทุกที่จ้ากดตตะก,กาเลยจ้ากดตตะก,กาเลยจ้าน้ำพริกในตักราเลยจ้าช่วยซื้อหน่อยจ้า ใช่ช่องจริงไหมครับก็ต้องจริงสิกูไลฟ์สดอยู่จ้าอะไรมาปลอมปลาผัดเผ็ดระดับไหนเผ็ดสุดจ้าเด็กทานได้ไหมครับกูก็ไม่รู้เหมือนกันมึงก็ลองให้มันแดกดูสิมึงก็ลองซื้อไปแดกถ้ามึงแดกได้แล้วมึงพิจารณาดูแล้วว่าลูกกินไม่ได้ก็ไม่ต้องให้กินแค่นั้นเอง มึงจะมาถามกูทำไมกูจะรู้ได้ไงว่าลูกมึงกินเพลระดับไหนรถไหนไม่หวานครับไม่มีรถไหนหวานจ้ากดน้ำพีในตะก,ก้าเลยจ้า ถ้าผมไม่ได้ทําพิธีขึ้นบ้านใหม่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับประหยัดตังค์นะมึงจะมีเงินเก็บเลยทันทีมึงเอาเงินที่มึงตั้งเป้าไว้จะทําบุญบ้านเอาไปเก็บนั่นแหละผลที่มึงได้รับคือมึงเหลือตังค์จบเลยง่ายๆไม่มีอะไรยากเลยเหลือเลยตังค์เหลือๆเลยเอาไปใช้หนี้สินก็ได้เหลือๆเ,เลยปลาสุกจ้า ปลกละสองอยห้าสิบกรัมจ้าทำน้ำพริกเผื่อไม่เผื่อเด็กเลยถ้าเด็กอยากกินละ่ะไม่ต้องแดกกูไม่ให้เด็กแดกกูให้เฉพาะผู้ใหญ่แดกมึงอย่าให้เด็กแดกมึงเอาน้ำพริกไปละลายในน้ำแล้วตักกลับมาให้มันแดกจบกูไม่ทำให้เด็กกินกูทำให้ผู้ใหญ่กิน กูไม่ทำเผื่อทําไมล่ะอืมสาธุปลาสุกจ้า ซื้อน้ำพริกในตะก,ก้าเลยจ้ากดไปดูในตะก,ก้าเลยไม่ต้องมาถามกี่บาทกดในตะก,ก้ากี่บาทก็เท่านั้นแหละมันขึ้นมาเท่าไหร่ก็คือเท่านั้น ต่อไปนี้กูไม่เตือนใครแล้วนะถ้าทำผิดกฎเป้วกูบอกเลยที่นี้แค่นั้นพิมพ์ซ้ำปันป่วนวุ่นวายค่อนแควดาทอไรสาระเพอเจอร์เป้วกูบอกเลยเป้วเท่านั้นไม่เตือนเป้วอย่างเดียว มีแพนไปโรบินสันเชียงใหม่ไหมเชียงใหม่ไปมาแล้วไงไปมาต้้งสองรอบแล้วเชียงใหม่อ,อ้าวเขาแค่พูดให้เบียรปรับปรุงพฤติกรรมนายแล้วทําไมต้องมาพูดกับกูในไรสดหละไปพูดที่อื่นไม่ได้หรือไงแล้วทําไมต้องพิมพ์ซามหละจะเตือนกูก็เตือนมาดีๆสิไม่ใช่มานั่งพิมพ์สามอยู่ได้ ไม่ต้องมาสาระแนเตือนกูด้วยมึงเป็นพ่อเป็นแม่กูเหรอฮะมึงเป็นใครเป็นครูบาอาจารย์กูเหรอมึงมีความรู้มากกว่ากูเหรอจะมาเตือนกูอ่ะเก่งกว่ากูเหรอคนเตือนกูมีเยอะแยะไม่ต้องสาระแนครูบาอาจารย์กูก็มีเขาก็ตักเตือนกูอยู่มึงเป็นใครก่อนดีกว่ากูแล้วเหรอดีกว่ากูเข้ามาเตือนกูไม่ได้ดีกว่ากูไม่ต้องสาระแนมาเตือนกูไปทำใจให้ดีกว่าก่อนมึงมีอะไรดีกว่ากูบ้างไหนยกประทารงมึงสิ อะไรที่ว่าดีกว่าอากดตะก้าจา้าดีที่สุดคือกดตะก้าจูจา้าดีที่สุดคือกดตะก้ากูจา้าถือว่าอาบน้ําร้อนมาก่อนเบียถึงสอนได้ได่เกี่ยววะทําทไมต้องอาบน้ําร้อนอะ่ะพ่อแม่กูก็อาบน้ําร้อนมาก่อนพ่อแม่มึงบ้ล่ะพ่อแม่กูอาจจะอาบน้าร้อนมาก่อนมึงก็ได้ พ่อแม่กูมีสอนกูไม่จะไปต้องฟังจากมึงก็ได้ถ้ามึงจะยืดจะน้าร้อนอ่ะกูหาใครก็ได้มีคนเยอะๆไปที่กวาบน้ำร้อนมาก,ก่อนมึงใช่หรือเปล่ามึงอ่ะมึงเป็นคนอาบน้ำร้อนคนแรกในจักรวาลน,นี้เหรอมึงอาคนแรกเหรอน้ําร้อนอะ่ะเหรอกี่องศาเดี๋ยวกูรวกมึงให้หออกมาร้อนขนาดไหนร้อนมากกว่ากูหรือเปลาร้อนมากกว่า,วา,าพ่อกับแม่กูไหม ก่องสาว่ามาตะก้าจ้จาน้ำพีิได้ตะก้าเลยจ้าช่วยกะซื้อน้ำพีแซ,ซ่บจ้าสลากน้ำเงินนี่คือปลาสลากเหลืองนี่คือปลาย่างสลากแดงนี่คือตาแดงสลากเขียวนี่คือแมงดาซื้อได้เลยจ้ามีสองตะก้าตะก้าหนึ่งสามกระปุกตะก้าหนึ่งสี่กระปุกจ้า น้ำพริกอร่อยโคตรจ้าโคตรอร่อยอร่อยโคตรเบาได้เบาค่ะทำไมกูต้องเบากูจะดังกูไม่เบาอะไรครับนั่นอนะ่ะรุ่นแบบเบียร์คงสอนยากใช่กูเนี่ยสอนยากแล้วมึงยังไม่เลิกสอนอีกเหรอขนาดมึงพูดเรงว่ายากเนี่ย เมื่อไหร่จะเลิกเมื่อไหร่จะหยุดสอนกูก่อนก็ด you, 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 ีเมื่อมึงบอกว่ากูสอนยากว่ายากมึงก็ควรจะหยุดสอนกูได้แล้วนะยังหน้าด้านมาสอนกูอยู่ได้เมื่อไหร่จะหยุดหยุดปากตัวเองก่อนหยุดตัวเองยังไม่ได้คิดจะมาหยุดกูเนี่ยนะ <R ess izes> <het DP> ไม่อยากซื้อแล้วปากแท่กกว่านะพี่จ้ามึงไม่มีตางซื้อของกูอยู่แล้วจ้ะอย่ามาทำเป็นพูดเอาหน้า ไม่ซื้อดีกว่าปลาแซบกว่านาพิกมึงไม่มีตังจา้าอย่าหาข้ออ้างทําให้ตัวเองดูดีอ้อวดทําตัวเหมือนตัวเองมีเงินซื้อแต่ความเป็นจริงไม่มีเงินซื้อก็เลยพูดว่าไม่ซื้อดีกว่าเพราะขาปากแซบมึงไม่มีตังซื้อจา้าจบนะง่ายๆไม่ต้องหาข้ออ้างจา้าตะก้าจาตะก้านี่าพิกจ้าเอ้ตะก้าใน,นี่าาน,นาพิกว่า น้ำพริกในตะก,ก้าเอาทำไมร่มคันนี้ไม่บางแดดล่ะแดดส่งโทรศัพท์น้ำพริกเดี๋ยวนี้นี่ขายยากขายเย็ยนแล้วเกินนะกูจะบอกให้ มีแพลนจะมาหาดใหญ่บ้างไหมกูก็ไม่รู้เหมือนกันขอฟรี้าไม่เบียร์มาขอกูที่บ้านสิกูจะเอาให้กล้ามาไหมละ่ะมาให้กูเห็นหน้ามึงหน่อยอยากได้ฟรีไม่ใช่ไปนอนรอพัดลมเป่าหามแล้วมีคนส่งไปส่งให้กูไม่ส่งหรอกเสียเวลาเพราะชีวิตมึงไม่ได้มีคุณค่าในการที่จะสละทานไม่เหมาะสมเพราะมึงไม่ใช่เนื้อนาบุญ กูถวายไปก็ไม่มีผลใหญ่ไม่มีอาน,นีสงใ์ใ่ญ่อยากได้มาหากูหน้าบ้านเนี่ยกูอยากจะเห็นหน้ามึงเดี๋ยวกูเอาให้กูจะส่งให้มึงเซตหนึ่งเลยเดี๋ยวจัดให้เลยงามๆคนเรามีวิบากกรรมแม้กระทั่งคนที่สั่งสอนเรามาดีแล้วใช่ถูกต้องมีการเป็นเผ่าพามีการเป็นต้นกำเนิดมีการเป็นที่ตั้งอาศัย แม่ชีบอกเออร y ี e ่ออกจากงานจะทําให้เงินหมดไวแบบหมดเนื้อหมดตัวเลยเพราะออกก่อนกเกษียณอายุจริงไหมคะออก่จริงสิถ้ามึงเออเอรออกก่อนแล้วมึงไม่มีเงินนะ่ะมึงใช้ไปทุกวันแต่ไม่มีรายไ,ไม่มีรายรับมีแตรายจ่ายมันก็หมดตัวสิก็ถูกต้องตามหลักเหตุผลแล้วนี่ไม่ได้แปลกอะไรเลยแปลกตัวที่มึงไม่เข้าใจนี่แหละ Uh, uh. ฟังอาจารย์จะบาปไหมคะอาจารย์ด่าคนอื่นเก่งไม่บาปจ้าทำาพีกจ้า สาธุสาธุสาธุอกดซื้อในตะก้าได้เลยนะใครจะซื้ออะไรกดในตะก้าเ,าเลยตะก้าตะก้าอร่อย